เราไปดูที่คู่ที่ถ่ายทอดสดทาง True Sport สองก่อนนะครับเกมระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับชลบุรี เอฟ ซี ครับสามนาทีแรกดูตรงนี้ครับบอลริมเส้นฉลับสุทธินันมาเข้าซ้ายของอาชิมงกดครับสุทธินันจะมาเคลียร์บนเส้นแล้วแต่ว่าเคลียร์ไม่ออกครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับบุรีรัมย์ขึ้นนำซ้ายของอาชิมปงนะครับ
ก็ ครับกระบวนฉลับมาสองคนแล้วฮะฉลับอีพิเต้ฉลับสุทธินันท์จนกระทั่งมาถึงโอเชมปงแล้วยิงตรงนี้ฮะ
ขึ้นนำ
ดูเหมือนจะไหลนะ
คือตอนแรกคิดว่าอาจจะอาจจะมีหลายลูกด้วย
ใช่เหมือนจะไหล
ใช่
ซ้ำ
แล้วดูจังหวะตรงนี้ของ ลูดวิชชาคามครับโอ้โหแหมยักมือขอทางด้วยมือซ้ายมือเดียวแล้วเพื่อนให้มาเลยนะครับ
คือต้องชมพิภพด้วยความเจ้าเล่ห์ของพิภพเนี่ยคือปล่อยปล่อยบอลแบบได้เสียเนี่ยฮะ
มันมีขาของโอบาม่าอยู่นิดนึงนะฮะ
คือคือเถียงกัน
ไม่จบละ
ก็ไม่จบอะฮะไม่คือ
อืม
ผมว่า แหมคือถ้ามองว่าเหลือขาซ้ายโอบามาก็ได้อะถ้าถ้าจะ
ใช่
อ่ะเหลือขา
มองว่าเหลือ
เนี่ย
ซ้ายแต่ดู
เนี่ย
เหลือขาซ้ายเนี่ยเหลือขาซ้าย
แขนซ้าย ดูแขนซ้ายนี่เนี่ย
มัน
<laughs>
คือ
ขากับแขนมันที่เดียวกันเลย
ใช่คือถ้ามองว่าเหลือขาซ้ายก็ใช่โอ้นี่นี่ถ้าถ้ามองว่าเหลือขาซ้ายที่ยืนปักหลักบนเส้นอย่างนี้ไม่ล้ำนะดูดูดูอีกทีฮะ
ครับ
ดูขาซ้ายโอบามา
เนี่ย ปึ๊บ
แหมไม่ได้ฟรีซเมื่อสักครู่โอ้โหแต่เอานะก็เป็นประตูคือ
อืม เป็นเป็นเรื่องของความความ ผิดพลาดด้วยกันนะของบาม่าด้วยนะ
ของโอบามาแล้วกันฮะใช่ครับโอ้โห หนึ่งประตูต่อหนึ่งหลังจากนั้นชลบุรีกลายเป็นบอลได้ใจเลยครับดูเทิดศักดิ์ตรงนี้ครับ มองหาข้างในเปิดโอ้โหนี่ก็ action สำคัญอีกเหมือนกันครับว่าดูจากภาพช้าบอลก็โดนแขนของเอกวาล่านะครับ
คือแต่สิ่ง
แต่ไม่มีไม่มีเจตนาที่จะขาดนะ
ไม่มีเจตนาครับ
คือแต่สิ่งที่เห็นคือผู้เล่นทั้งสองทีมเนี่ยเคารพการตัดสิน
ครับ คือบางทีแล้วเนี่ย เรื่องแบบนี้ถ้านักกีฬาหรือว่าคนทำทีมฟุตบอลเนี่ยเคารพซึ่งกันและกันเนี่ยผมว่าปัญหามันมันจะน้อยลง
แล้วดู สองหนึ่ง ครับโอ้โหสองดาบของชลบุรีครับได้ประตูพลิกแซงครับเริ่มจากลูโดก่อนแต่ว่าติดเซฟศิวรักษ์และสุดท้ายมาจบด้วยกัปตันทีมของพวกเขาอย่างพิภพ
ฮะก็ต้องดูครับจังหวะเกมรับของบุรีรัมย์เองนะฮะที่ที่พลาดอภิเชษไป ขึ้นไม่ได้ฮะ
คือเหมือนสมาธิหลุดหลุด
เป็นเป็นจักรพันธ์ที่ขึ้นแพ้ทางด้านของลูโด